นี่ครับท่านผู้ชมคะตัวนี้คือบริเวณ สี่แยกไฟแดงพัทยาใต้นะคะน้ำท่วมสูง รถกำลังลุยไปเลยนะคะบริเวณโน้น ตอนนี้ดิฉันกำลังจะลุย ไป ที่รถนะคะ คงต้อง ถอดรองเท้าแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะถอดรองเท้าลุยไปแล้วนะคะท่านผู้ชม น้ำในซอยเจ็ดก็ ท่วมพอประมาณนะคะ ที่เห็นไกลๆอยู่นั่นคือรถดิฉันนะคะ ตอนนี้ปุกกี้ เดิน นี่ค่ะรองเท้า ที่รองเท้าโดดลุยน้ำไปที่รถอยู่นะคะรถปุกกี้อยู่ทางด้านหน้านะคะ จอดก่อนนะคะ ตรงนั้นค่ะรถปุกกี้จอดอยู่นะคะ นี่ค่ะรถปุกกี้ นี่ค่ะ ชาวบ้านแถวนี้ก็ ขนกระสอบทรายมากันสุดฤทธิ์นะคะท่านผู้ชม อยู่กันสุดเดช ค่ะ ไปที่รถดีกว่านะคะอุ้ย นี่ครับท่านผู้ชมครับ ดิฉันต้องเดินลุยน้ำสุดฤทธิ์นะคะ ถือกล้องเองถ่ายเอง รายงานเองค่ะ สวยจริง เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมถึงรถแล้วค่ะ ถ่ายไปลง YouTube คนนี้คือ Security นะคะ ที่คอยดูรถให้ดิฉันตลอดเวลานะคะ อันนี้มันลดหรือยังเนี่ย หรือว่า เหรอ ตรงโน้นยังท่วมอยู่เลย โอเคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดิฉันขึ้นรถก่อนนะครับ